เคยเลิกกับแฟนไหมครับ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยแหละเฮียใครจะไม่เคย
โดนบอกเลิกกับบอกเลิกเองอย่างละกี่ครั้งครับ
โดนบอกเลิกสี่ครั้ง บอกเลิกเองเจ็ดครั้งแล้วก็คลุมเครือสองครั้งค่ะ
โดนบอกเลิกสามครั้งครับแล้วก็ไปบอกเลิกเองสิบครั้ง
โดนบอกเลิกเนี่ยสองแต่บอกเลิกเองห้าครับ
โดนบอกเลิกเพราะอะไรเหตุผลเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าโดนบอกเลิกเนี่ยที่จริงเราเป็นคนแฟนไม่เยอะนะโดนบอกเลิกเนี่ยเป็นเรื่องสมัยตอนมต้นทั้งหมดเลยคนแรกเนี่ยน่าจะประมาณมมหนึ่งมสองเองมั้งเหมือนเราอ่ะเป็นเป็นเด็ก ธรรมดาเด็กกลางห้องอะไรเงี้ยคบกับไอ้นี่ feel แบบสกอยอ่ะไม่ใช่เหยียดนะแต่ feel แบบว่าเริ่มเริ่มรักสวยรักงามเร็วกว่าทั่วไปอะไรเงี้ยคบกับสกอยอ่ะเด็กแว้นในห้องก็แบบงงอ่ะเฮ้ยเฮียได้ไงวะอะไรเงี้ยเท่ๆอ่ะแต่แต่ความจริงแล้วเราเราไม่รู้เรื่องความรักเลยอะไรเงี้ยไม่คุยกับเขาเลยไม่คุยกับเขาเลยในที่นี้คือไม่คุยเลยจริงๆนะไม่คุยเลยแม้แต่คำเดียวแบบว่า <laughs> ไม่คุยเลยคบกัน ได้ยังไงก็ไม่รู้สุดท้ายแล้ว เด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็เลย บอกเลิกเราฝากเพื่อนโทรมาบอกด้วยซ้ำเราก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่คุยกับเขาเลยเว้ยส่วนคนที่สองเนี่ยเราก็จีบเขามาสักพักหนึ่งแล้วก็ขอเขาคบเป็นแฟนเขาก็เป็น feel แบบอ่าคบก็ได้คบก็ได้ประมาณนี้เลยนะ feel แบบก็ได้ก็ได้อะคบ เช้าวันนั้นที่โรงเรียนใช่ไหม ตกเย็นส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ความมาบอกว่าเลิกกันเถอะที่อะไรวะ <laughs> แบบว่าเพิ่งคบตอนเช้าตอนเย็นเลิกแล้วก็เป็น feel แบบเด็กๆอ่ะ
เราโดนบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับ
คนที่หนึ่งคือ เราเด็กไปเรามสามเขามหกก็เป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนแล้วเราก็แบบ ชอบพี่คนนี้จังเป็นกรรมการนักเรียนเราเด็กด้วยเขาก็เลยแบบน่าจะแค่คุยคุยขำๆกับเรานั่นคือคนที่หนึ่งคนที่สอง โดนเขาบอกเลิกเพราะเหมือนเขาก็ไม่จริงจังกับเราอีกอะ แต่เรารักเขามากไปเจอที่ถ่าย เอ็ม วี กองหนึ่งหลังจากนั้นก็แบบแลก contact กันแล้วก็ ไปบ้านเขา ไปเอาไปทำความรู้จักไปกินข้าวกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จในคืนนั้น <laughs> เออมีเซ็กกันก็พอมีเซ็กเสร็จเนี่ย ก็คุยคุยคุยหลังที่เสร็จแล้วแบบเฮ้ยผมรักพี่นะนี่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 อะไรเงี้ย เขาก็แบบ ไม่ได้ พี่ไม่ได้คิดกับเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย น่ะแล้วก็โดนหักไปเลย แต่ก็ยังคุยกันอยู่บ้างส่วนคนที่สามเขาไปชอบคนอื่นมากกว่าเราก็เลยมาบอกเลิกเราเขาจบมหกเลยมห้า เขาเดินมาบอกวันวันที่เซ็นเสื้อเราเซ็นเสื้อให้เขา เออแตมพี่ว่าพี่ชอบคนนี้มากกว่าอะไรเงี้ยก็บอกเราตรงๆเงี้ยเลยอะเราก็ ได้พี่โอเคครับก็ยังเด็กอยู่ไม่ไม่ยืมไม่อะไรทั้งนั้นยืมไม่เป็นตอนนั้น
เราโดนบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับ
จริงๆแทบจะทุกครั้งเลยที่โดนบอกเลิกทุกครั้งเลยมันจะต้องมีเราบอกเลิกก่อนแต่สุดท้ายแล้วเขาจะไม่ไหวเองครั้งแรกเราค่อนข้าง toxic ด้วยแหละสมัยก่อนแบบอยู่กับคนที่ทะเลาะกันทีก็บอกเลิกกันทีเขาก็ไม่ไหวอ๋อมันจะมีคนนึงที่เขาเขาก็เด็กๆโลเลอะไรอย่างนี้แต่มันเด็กมากช่วงเราประมาณ ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบอกเลิกเพราะว่าเขาน่าจะไปเจอคนอื่นคนที่สามคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันนะคุยกันเขาอะเป็นคนที่แบบ ความคิดเขาจะแปลกๆอะคุยคุยคบคบกันอยู่อย่างเงี้ยเขาเขาก็บอกขึ้นมาว่าเออทำไมเราไม่ไปคบกับเพื่อนสนิทของเราอะล่ะแบบเป็นแฟนอะเนี่ยเธอไปคบกับคนนี้เป็นแฟนสิมันเข้ากับเธอดีนะแล้วคนนั้นก็เป็นเป็นคือเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะเราก็แบบ เออมันเป็นอะไรวะกูคุยกับมึงอยู่เนี่ยก็เลยแบบรู้สึกแปลกๆแล้วเราก็เลยบอกว่าเออเราว่าเราน่าจะรู้สึกกับเธอมากมากกว่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็ตีจากไปเลยพอเขารู้ว่าเราอะรู้สึกกับเขามากกว่าเดิมอะไรเงี้ยคนนี้ก็คือเราไปบอกเลิกเขามากเกินไปแล้วสุดท้ายก็ไปขอเขาดีด้วย เป็นเป็นอย่างนี้จนจนครั้งหลังๆที่เราบอกเลิกเขาเขาบอกเออก็ไม่อยู่แล้วก็ไปจริงๆแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีใครอยากคบกับคนที่บอกเลิกกันบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนไม่พอใจอะไรก็ เลิกกันไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วเลิกมาจนถึงทุกวันนี้เรารู้แล้วว่าเรางี่เง่า
ตอนเราบอกเลิกเองเราบอกเลิกด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับ
แฟนคนแรกก็คือเราไปชอบคนอื่นนั่นแหละค่ะเราไปชอบผู้ชายคนอื่นแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็เลยบอกเลิกเขาและทีนี้เราไปกับคนนั้นไม่รอดเขามีไลน์เราเขาก็แอบเข้ามาในไลน์เราเป็นสมัยที่เข้าไปในไลน์แบบลงในคอมแล้วก็แบบมันไม่มีอะไรแจ้งเตือนแล้วเขาก็ดูแชทเราตลอดเวลาแล้วเขาก็จะรู้ว่าอะทะเลาะกันแล้วเลิกกันแล้วเขามาในจังหวะที่พอดีมากเหมือนแบบเราไม่มีรถจะกลับบ้านเขาแบบทักมาเลยแล้วเขาเอารถมารับตอนนั้นเราเราไม่ได้เอะใจอะไรอะแต่ว่าพอมารู้ก็คือเซ็งมากแบบน่ากลัวมากอะไรเงี้ย คนที่สองคนนี้เป็นแฟน เหมือนเราก็แบบ เพ้อฝันอะแบบว่าเอ้ยเขาเท่เขาเป็นผู้กำกับทำทีสิทธิ์หนังเอาเข้าจริงๆแล้วพอคบกันไปแล้วแบบ เขาไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรขนาดนั้นเลยแบบมีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนก่อนของเขาที่มันแบบค่อนข้างที่เราจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละเราก็เลยเลิกกับเขาคนที่สามที่บอกเลิกเองเป็นคนที่อายุเยอะกว่ามากๆอายุห่างกันเกินไปมันเป็นมันมันลงเอยด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วถ้าถ้าถ้าจังหวะของชีวิตมันห่างกันเกินไปมันมันจะมันจะไปด้วยกันไม่ได้อย่างเช่นว่าในช่วงชีวิตนี้เราทำงานในช่วงชีวิตนั้นเขาเกษียณแล้วแม่เราคงไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยเออมันก็มีส่วนที่บ้านก็มีส่วนคนที่สี่ที่บอกเลิกเอง คนนี้เป็นคนที่เราชอบมากๆวันวาเลนไทน์ไปกินไปดินเนอร์ด้วยกัน <laughs> เขาจับมือเรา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 แบบว่าเออรู้ใช่ไหมว่าเราอ่ะคงไปได้ไกลไม่ได้มากกว่านี้นะแล้วก็แบบ อะไรวะ เอ๊ะ แล้วแล้วกูจะคุยกับเขาทำไมเนี่ย อะไรเงี้ย คนคนที่ห้าที่บอกเลิกเอง เหตุผลก็คือเขาเขาดูแลเราไม่ได้ถ้าคุยกันผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยแบบมันก็ควรจะดูแล take care กันได้ประมาณนึงใช่ไหม แต่เขาไม่สามารถแบบดูแลเราได้เลย แม้แต่นิดเดียว บอกเลิกเองคนที่หกเขาจะแปลกๆอะแบบมารยาทเขาจะแปลกๆ เวลาเรากดเงินตู้ เอ ที เอ็ม อะเขาไม่ยืนรอเราข้างๆอย่างเงี้ย มึงเป็นโจรเปล่าวะ แล้วก็ดูแลเราไม่น่าจะได้ด้วยอะไรเงี้ย บอกเลิกเองคนที่เจ็ดเข้ากันไม่ได้ มันไม่คลิก สไตล์อะไรบางอย่างมันไม่เข้ากัน
เราบอกเลิกเองด้วยเหตุผลอะไรบ้างครับ
คนแรกเนี่ย เราเบื่อเรามสี่น้องมสองจะไปหาที่โรงอาหารก็ไม่ได้ เพราะมันเหมือนน้องมันยังแบบเขินๆอยู่เลิกดีกว่า จบคนที่สองอันนี้มหาลัยเขารักรักรักเรามากจนกระทั่งเหมือนเราก็มารู้ตัวเองแล้วว่าแบบ เอ๊ะหรือจริงๆเราไม่ได้รักเขาขนาดนั้นวะเราอ้างว่าเราไม่มีเวลาเราไม่ทุ่มเทเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเลิกเขาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ยื้อคนที่สามคนนี้เจ็บสุดเลย บอกเลิกด้วยผลที่ว่าเรา ไปนอกใจเขานอกใจโดยการที่ว่าก็มีคนเข้ามาหาเราที่บาร์ ในคืนหนึ่งแหละแล้วเราก็ไปคุยกับคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มารู้ทีหลัง แต่ตอนนั้นเราก็พยายามยื้อเขาอยู่ว่าแบบเรายังรักคนเดิมอยู่นะ แต่ท้ายสุดแล้วเขามาแบบจับได้แล้วก็พูดพูดเราทุกอย่างก็เลยโอเคสารภาพมอบการ์ดนั่นแหละเลิกคนที่สี่ตาม step เขารักเรามากๆแต่เราเบื่อง่ายคนที่ห้าอันนี้บอกเลิกเขาเพราะว่าเรารักเขามากเกินไปและเขาให้เราไม่ได้มากขนาดนั้นตอนตอนตอนโทรไปบอกเลิกไม่บอกไม่กล้าบอกเลิกตอนนั้นด้วยตอนโทรบอกเลิกเนี่ยพูดย้ำย้ำย้ำอยู่นั่นน่ะ เพื่อหวังว่าเขาจะยื้อเราเขาก็รู้แหละว่าเราต้องการให้ยื้ออะไรเงี้ย จบคนที่หกไม่เชิงนอกใจแต่เรารักสนุกเขาไปอยู่ต่างประเทศเราก็ไป เอาคนนู้นเอาคนนี้นั่นเป็น point หลักที่เลิกกันแต่เกิด point รองลงมาของคนเนี้ยทะเลาะกันแล้วเขาแบบรุนแรงกับเราเลยแหละคนที่เจ็ดที่เราบอกเลิกเขาเนี่ยมันสืบเนื่องจากคนที่สามที่เราไปนอกใจเขา มันยังอบอุ่นอยู่ในใจอยู่เลยอ่ะเขาเป็นมือกลอง <laughs> อยากอวด บอกเลิกเพราะว่าเราใจร้อนเรายังเด็กลูกชีวิตมันต่างกันเรายังเรียนอยู่เขาทำงานแล้วแล้วเขาทำงานแบบ กลางคืนมั่งกลางวันมั่งเขามีหลายธุรกิจของเขาอะ แล้วมันแบบจะหาเวลาไงมาซิงกันล่ะก็เลยโทรไปหาเลยหลังจากคุยได้ประมาณไม่นานมากแบบพี่ ผมว่าแต่ว่าแบบไปกันไม่รอดหรอกเขาก็แบบ เฮ้ยทำไมอะทำไมรีบจังเราก็แบบเออพี่เชื่อแตมเหอะเชื่อแตมเหอะ <laughs> ตอนนี้ยังมาเจ็บอยู่ในใจเสียดาย คนที่แปดที่เราบอกเลิกเขาเนี่ยเหมือนตอนนั้นเราทำงานออฟฟิศหนึ่งไกลมาก แล้วบ้านเขาอยู่ใกล้ จะพูดว่ารักเพื่อผลประโยชน์ก็ก็ได้นะเพื่อจะได้พักบ้านเขาอะลึกๆแล้วมันก็แบบ เข้ากันไม่ได้หรอกด้วย ภาษาที่คุยกันด้วยไลฟ์สไตล์อย่างนั้นอะเราพยายามยัดยัดยัดโลกของเราไปให้เขาอะ เหมือนเขาก็แบบกึ่งรับกึ่งไม่รับแต่เขาเขาเขาไม่พาเราไปเจอในโลกของเขาบ้างเลยอะก็เลยแบบบอกเลิกดีกว่าคนที่เก้าที่เราบอกเลิกเขาที่บอกเลิกเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสังคมที่ชัดมากอายุที่มันต่างกันเขาแบบสี่สิบอายุอย่างนั้น สังคม ก็จะ ขึ้นหน่อยในเรื่องฐานะถ้าเกิดเราคบกับเขาเนี่ยเราเหนื่อยแน่ๆเราไม่ work หรอกคนที่สิบโอ้ยคนนี้ดีมากเลยอะแต่ที่บอกเลิกเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเขาดีเกินไปชีวิตเขามันจะมี loop routine ของเขาอะตื่นกี่โมงนอนกี่โมงเวลาเวลาคุยคุยเล่นกันคุยโจ๊กกันอะไรเงี้ยเราจะตลกร้ายหน่อยแต่เขาก็จะแบบไม่ดีกว่าไหม
ที่บอกเลิกเองครับด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
บอกเลิกเองมีทั้งหมดห้าคนใช่ไหมคนที่หนึ่งเนี่ยเหี้ยมากคือตอนนั้นเนี่ยคนที่หนึ่งก็ยังมัธยมอยู่แต่เป็นมัธยมปลายแล้วคบกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาค่อนข้างจะติดเรามากๆอะไรเงี้ยแล้ว แล้วเราก็คบ ที่ที่มันยังไม่ใช่ความรักชอบกันก็คบกันเป็นแฟนอะไรเงี้ยทีนี้พอเราจะขึ้นไปปีหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนสังคมกำลังจะเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่แล้วเราไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้นก็เลยเอ่อจะเลิกเขาแต่ว่า เขาร้องไห้หนักมากอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราก็แบบทำตัวไม่ดีหลายๆอย่างอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเหตุผลที่เลิกกันได้เลยคือเราบอกเขาว่าเป็นเกย์อันนี้โคตรเหี้ยแบบว่าเหี้ยที่สุดในการกระทำของตัวเองแหละที่แบบว่าเออโกหกเขาอ่ะแต่แต่ซึ่งตอนนั้นเราเราก็มีความสนใจในเรื่องของของเพศสภาพเนาะเอ้ยชอบมองผู้ชายคนนี้หล่อจังคนนี้เท่จังคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบผู้ชายหรอกเออแต่เราก็บอกบอกแฟนคนนี้ไปว่าเอ้ยเราเออเราเป็นเกย์ว่ะคนที่สองที่เราบอกเลิกเองเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลากึ่งเลิกกับกึ่งไม่เลิกกับคนที่หนึ่งเนี่ยเราก็ไปคุยกับคนนี้คุยไปได้สักพักเหมือนแฟน คนที่หนึ่งเนี่ยที่เราไปบอกเขาว่าเราเป็นเกย์เนี่ยนะมาบอก เราว่าเฮ้ยโดนโดนผู้หญิงคนเนี้ยคุกคามแคปแชทที่คุยกับเราไปอวด feel แบบแซะแซะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโหเฮียทำไมมันใจร้ายจังวะสงสารแฟนเก่าไม่ได้ชอบเขาอะแต่เราก็แบบยังผูกพันนะมันเป็นเหมือนเพื่อนสมัยเด็กกันอะไรเงี้ยเราก็เลยไปว่ากับอีกคนนึงเลยแล้วก็บล็อกแม่งเลยอะไรเงี้ยคนที่สามเนี่ยเรา คบสมัยปีหนึ่งแต่จีบตั้งแต่สมัยก่อนขึ้นปีหนึ่งค่อนข้างจะเป็น feel ชอบเขาฝ่ายเดียวเลยเขาไม่ได้ชอบเราขนาดนั้นมันทำให้ความรักเนี่ยลุ่มๆดอนๆไม่ค่อยดีเราเรารู้สึกระแวงรู้สึกว่าเฮียเดี๋ยวสักวันกูต้องโดนแม่งบอกเลิกแน่เลยวะเลยชิงบอกเลิกก่อนแม่งเลยระแวงรู้สึกไม่สบายใจที่แบบว่าความรักมันไม่น่าจะดีอะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกเลิกกับเขาคนที่สี่ ที่บอกเลิกเขาจำได้ว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายบอกเลิกนะแต่ไม่มั่นใจจริงๆไม่มั่นใจว่า ว่าใช่หรือเปล่าแล้วก็จำเหตุผลไม่ได้ด้วยว่าเลิกเพราะอะไรแต่จำได้แค่ว่าคบเพราะเขานมใหญ่ เออแค่นั้นเลย คนที่ห้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เหมือนตอนเด็กและที่จะเอ่อคบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆแค่สวยหรือแค่นมใหญ่เฉยๆเราเลือกคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่านับถือจังเลยเราเลยเอ่อเริ่มคุยกับคนคนนี้เราบอกเลิกเขาเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความรักแต่ว่ามันเป็นความบูชา เราเราวิ่งตามคนที่มันเหนือกว่าเราเยอะๆมันก็ยากเหมือนกันนะก็เลยตัดสินใจเลิกกับเขาไป
การเลิกที่เจ็บที่สุดเสียใจที่สุดเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
มันคือคนล่าสุดที่เพิ่งเล่าไปตะกี้นะก็คือเป็นช่วงที่มีวุฒิภาวะทางความคิดแล้วอ่ะ เราเสียใจที่พยายาม ทำให้เขามาอยู่กับเราทำให้เขา ลดลงมาให้มันแบบเสมอภาคกับเราให้รู้สึกว่าคบกันได้อะ โดยการที่เราพยายามแสดงด้านอ่อนแอออกมาใช้คำว่าพยายามเลยนะ จงใจอะร้องไห้เสียใจให้เขารู้สึกว่าแบบต้องต้องลงมาดูแลเรานะเพื่อให้เขาสงสารเพื่อให้เขาเห็นใจสุดท้ายแล้วผลมันตรงกันข้ามเขาเนี่ย มีความโตเป็นผู้ใหญ่ทางด้านวุฒิภาวะเนาะตอนแรกเขาคุยดีกับเราอะแต่เขาเริ่มที่จะ ทำตัวห่างเราเพราะว่าเราทำตัวเป็นเด็กๆอย่างเงี้ย เออ เราเสียใจที่ถ้าเรา ย้อนกลับไปได้เนี่ยเราอาจจะเลือกแสดง อารมณ์ที่มันไม่เป็น toxic ต่อผู้อื่นกว่านี้ แล้วผลลัพธ์มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้มันไม่ใช่เสียใจเพราะว่าเพราะว่าเจ็บจังเลยอะไรเงี้ยแต่มันเสียใจเพราะว่าการกระทำของตัวเองเนี่ยส่งผลให้รักครั้งเนี้ย มันไม่สมหวังรักที่ดีอ่ะแม่งไม่ได้มาเพราะน้ำตาและความเห็นอกเห็นใจหรอก
การเลิกที่เราเจ็บที่สุดเสียใจที่สุดเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
น่าจะเป็น ตอนครั้งล่าสุดเนี่ยแหละค่ะที่เลิกกับแฟนก็คืออย่างที่บอกว่าเรางี่เง่าเขาก็มีปัญหาชีวิตของเขา แล้วเรายังเอาแต่ใจของเราเองคนเดียวอะไรเงี้ยมาถึงมาหาถึงที่เลยนะแบบว่าดึกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขาไปไปกินกับเพื่อนแล้วเหมือนเราก็งี่เง่างี่เง่างี่เง่าเขาก็ร้องไห้แบบร้องไห้หนักมากซึ่งเขาอ่ะเป็นคนที่ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยเห็นเขาร้องไห้เลยแล้วตอนที่บอกเลิกเราเขาก็แบบร้องไห้แบบ ตัวโยนอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วจริงๆแบบอะไรเงี้ยเหมือนแบบอยู่กับเราแล้วมันแบบ มีแต่เรื่องแบบ ปวดหัวอะแล้วคือเราทั้งเสียใจแล้วก็แบบสงสารเขาด้วยว่าเห็นเขาแบบร้องไห้ขนาดนั้นแบบเพราะเราอะไรเงี้ยเรายังรักเขาอยู่เรารักเขามากแต่ว่า เออเมื่อก่อนเราอะเราว่าเราก็เป็นบ้าพอสมควรอะ สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว กี่ชั่วโมงที่แล้วกดไลค์รูปไหนบ้างแล้วก็ไปนั่งดูแล้วก็ไปเจอเขากดไลค์รูปผู้หญิงอะไรเงี้ยเออ แค่เนี้ย จะต้องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตร้องไห้ฟูมฟายแบบหรือแม้กระทั่งเรื่องคนคุยเก่าของเขาอยู่ดีเราจะนึกขึ้นมาแบบ ทำไมคนนั้นมันเป็นยังไงหรอแบบอะไรเงี้ยโอ้ไปเรื่อยอ่ะเหมือนไม่มีเหตุอ่ะก็จะทำให้มันมีเรื่องขึ้นมาอืม เอาจริงๆเราเลิกกับเขามาสองปีอ่ะ เราไม่ยังไม่มีใครคนใหม่เลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ลืมเขาด้วย
การเลิกที่เราเจ็บที่สุดเสียใจที่สุดเรื่องราวเป็นยังไงบ้างครับ
คือคนที่สามคนที่เจ็ดของในหมวดในหมวดที่เราไปบอกเลิกเขา เหมือนเราไปบอกเลิกคนที่สามเพื่อไปหาคนที่เจ็ดเราปีหนึ่งที่เราคบอยู่อ่ะคือปีสองวิศวะ คนเนี้ยดีกับเรามากให้เราทุกอย่าง พูดปลอบประโลมเราทุกอย่างเรา ยัดโลกของเราไปให้เขาเพลงอะไรเพื่อนเรายังไงดูหนังอะไรทุกไลฟ์สไตล์เราทุกอย่างเขารับหมดพาไปหาแม่เราที่บ้านพ่อแม่เราที่บ้านพ่อแม่เราก็โอเคกับเขารัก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 กันไปจนกระทั่งมีวันหนึ่งมันมีคอนเสิร์ตวงหนึ่งมาเราก็ไปไปดูกับเพื่อนพอคอนเสิร์ตจบปุ๊บ เราก็มานั่งหน้าบาร์ข้างนอกพี่มือกลองคนเนี้ยเขาก็ลงมา แล้วก็หยิบของมาเก็บที่โต๊ะกลางแล้วก็ชวนเราคุย ชวนคุยชวนคุยจนนึกได้ว่าเราเป็น friend กันใน Facebook ก่อนนะ <laughs> ใช่ใช่อ๋อเราเป็น friend กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคล่ำลาเดี๋ยวพี่กลับก่อนละตีหนึ่งสามสิบแปดนาทีจำได้ ทักมาตึ้งถามตรงๆนะแตม เราจีบได้ไหมเราขอคุยด้วยได้ไหม แล้วก็แบบ ได้พี่จีบได้คุยได้แตมยังไม่มีแฟน เข้าใจใช่ปะ ก็คุยกันไปกินข้าวกับเขาอะไรเงี้ย ไปจตุจักรไปซื้อเสื้อผ้าเขาก็เป็นแบบ puppy love กันแล้วเราก็กลับไปที่มอเราไปไปหาแฟนคนเนี้ย ก็ไปชวนก็ก็ไปนั่งกินข้าวต่อแฟนคนนี้ก็บอกว่า คุยกับใครอยู่ไม่ได้คุยกับใครก็ไปหาเพื่อนมาในเมืองนู่นนี่นี่นั่นเขาพูดชื่อมาไล่ชื่อแล้วเขาพูดไล่ชื่อชื่อนามสกุลใน Facebook ของมือกลองคนนั้นอะ แล้วเขาพูดสคริปต์ทุกอย่างที่เราคุยกันอะเฮ้ยรู้ได้ไงฉันอะไป login เครื่องคอมมันค้างไว้เข้าใจใช่ป่ะมันมันมันรู้แต่ต้นอะมันรู้ทุกอย่างที่เราโกหกมาตลอดอะ กูก็แบบ เออก็ก็ก็คุยจริงก็ก็มอบการ์ดเออคุยจริงแหละขอโทษก็ไม่ได้คุยประมาณสามวัน เราก็เลยกลับไป บอกเขาว่าเอ้ย งั้นเลิกกันดีกว่าไหมเพราะว่าเหมือนใจเราตอนเนี้ยไม่ได้อยู่กับเธอแล้วแล้วเราไม่อยากคาราคาซังเราไม่อยากเห็นเธอแบบเศร้า เออในเมื่อเราชัดเจนกับตัวเราเองแล้วว่าเราจะยื้อคนเก่าไว้ทำไมใช่ไหม ก็เลยบอกเขาบอกเลิกเขา แล้วยังไงล่ะ พอรักมันฉาบฉวยความรักมันเร็วใช่ไหมฮะพอไปหาคนที่เจ็ด ก็เสือกไปใจเราคนที่เจ็ดอีกก็เลยมาเป็นเป็นคนเหงาอยู่ประมาณแบบปีกว่าโดยที่แบบไม่คุยกับใครเลยเพราะแบบ เราเสียทั้งคนที่ดีกับเรามากๆพ่อแม่เราชอบมากๆแล้วก็ เสียไปโดยที่แบบเราทำตัวเองอะกับแล้วไอ้คนที่เจ็ดเนี่ยคือคนที่แบบ เป็นเรื่องของความใจร้อนอะจนถึงทุกวันเนี้ย เวลาเวลาเราฟัง playlist ใน Spotify อะฟังฟัง playlist ของพี่มือกลองเราจะรู้สึกอบอุ่นตลอดเลยอะเรารู้สึกแบบ ทุก playlist ที่เขาทำมามันจะแบบ จริงๆนะจริงๆนะเออ
เราจะทำยังไงให้ความรักครั้งต่อไปไม่มีคำว่าเลิก
จริงๆแล้วก็คงต้องเปลี่ยนจากตัวเราแหละ เพราะเรารู้แล้วว่า ปัญหาที่ผ่านมาทั้งหมดมันมีเราเป็นส่วนประกอบที่ใหญ่มากๆ ลดความงี่เง่า มีเหตุมีผลขึ้นอะไรอย่างนี้แหละ เรารักอะเรารักเขาอยู่แล้ว แต่ปัญหามันคือความงี่เง่าของเรา ตอนนี้ก็คือผ่านมาสองปีแล้วก็ กลับมาคุยมาคบกับคนที่ที่เราบอกว่าเราเสียใจมากที่สุดแล้ว มันก็โตขึ้นแล้วอะเนาะเราก็จะทำให้มันดีมากกว่าเดิมแบบไม่เลิกแล้วแหละ
ในเมื่อตอนเนี้ยเรารู้ตัวเองแล้วว่ารักครั้งต่อไปอ่ะ เราก็เราก็ไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะเราทำในสิ่งที่มันดีอ่ะเราจะไม่ใจร้อนไม่รักสนุกไม่ไม่นอกใจอะไรโสดมาประมาณ ปีสี่เดือนละ มันอาจจะสืบเนื่องจากเนี่ยด้วยอ่ะสิบสามคนที่ผ่านมาใช่ป่ะที่เราประสบรักมา มันทำให้แบบภาพลักษณ์เราอ่ะเป็นคนที่แบบถ่ายงานดึกๆที่ไหนเนี่ยมึงจะมีบ้านสาขานู่นสาขานี่สาขานั่นตลอดอะไรเงี้ยเป็นภาพจำไปเลยจนแบบ เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยจะหาความรักที่ดีจริงๆอ่ะที่ไม่มีคำว่าเลิกอ่ะ ก็เลยยากด้วยมั้งหวังว่าการที่แตมทำตัวให้ดีขึ้นนั้นนะฮะก็จะทำให้มีความรักที่ดีได้
ไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษความรักทุกครั้งที่มันสั่งสมมาในชีวิตเราเนี่ยมัน มันมากเพียงพอแล้วที่เราจะเติบโตในแต่ละขั้นของชีวิตรักแล้วเลิกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเนอะเราไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติขนาดนั้นมันก็เหมือนการทดลองเมื่อสารเคมีทางความสัมพันธ์มันผสมกันแล้วเป็นการทดลองที่ล้มเหลวอะ เราก็แค่ เดินหน้าต่อแล้วก็สร้างโปรเจกต์ใหม่ ให้เป็นความรักครั้งต่อไป
ขอบคุณมากครับ